สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูเอลอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์นั่นเอง วันนี้คุณครูจะสอนในหน่วยที่ 5 นะคะ เรื่องหลักการขับร้อง เรามาเริ่มเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะ สัปดาห์ที่แล้วคุณครูได้สอนเพลงไทยเดิมไปแล้วใช่ไหมคะ เพลงไทยเดิม คุณครูได้ยกตัวอย่างเพลงลาวเสียงเทียงในอัตราจังหวะ 2 ชั้นนั่นเองนะคะ อัตราจังหวะ 2 ชั้นคือเป็นเพลงประเภทปานกลางนั่นเองนะคะ ส่วนในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างการขับร้องเพลงไทยสากลนั่นเอง นักเรียนมาดูกันนะคะว่าเพลงไทยสากล มีลักษณะอย่างไรนะคะ การขับร้องเพลงไทยสากลจะแตกต่างกับการร้องเพลงไทยเดิมก็คือจะไม่ใช้เสียงเอื้อนแบบไทยนั่นเองนะคะ เสียงเอื้อนแบบไทยก็จะมีเสียงเอย เสียงเอิง เสียงเออ เสียงฮือ แต่อาจมีการเอื้อนเสียงเพื่อให้เกิดความไพเราะและเหมาะสมกับบทเพลงได้นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าเพลงไทยสากลจะแตกต่าง กับการร้องเพลงไทยเดิมนะคะ เพราะว่าเพลงไทยเดิมจะมีเอื้อนนะคะ แต่ส่วนเพลงไทยสากลจะไม่มีเอื้อนนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างเพลงไทยสากลที่ใช้ในการขับร้องนะคะ ในที่นี้คุณครูได้ยกตัวอย่างเพลงยามเย็นมาให้นักเรียน รับชมรับฟังนะคะทำนองพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะคะ เนื้อร้องพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญศิรินั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างเนื้อเพลงและโน้ต เพลงไทยสากลนะคะ ชื่อเพลงว่าเพลงยามเย็น เดี๋ยวคุณครูมีคลิปวิดีโอเพลงยามเย็นมาให้นักเรียนรับชมรับฟังนะคะ นักเรียนตั้งใจฟังกันด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะถาม นะคะว่าในเพลง มีจังหวะเป็นอย่างไรคะ เพลงยามเย็นมีจังหวะอย่างไร มีความหมายเกี่ยวกับอะไร นักเรียนรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ
แดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะลับเหลี่ยมเม ฆาทอแสงเรืองอารามช่างงามตา ในนภาสลับจับอัมพร แดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะลาโลกไป ไกล ยามนี้จำต้องพรากจากดวงใจ ไกลแสนไกลสุดห่วงยอดดวงตา แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนรื่นอุรา ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญา เหมือนดังนภาไร้ทินกรแดดร้อนร้อน หากทินกรจะลาโลกไป ไกล ความรักเราคงอยู่คู่กันไป ในหัวใจคงอยู่คู่เชยชม แดดร้อนร้อนหมู่มวลพมรบินลอยล่องตามลม คลอเคล้าพฤกษชาติชื่นเชยชม ชมสมตามอารมณ์ล่องเลยไป ลิวลมโชยกลิ่นพันไม้โปรยรอยร่วงห่วงอาลัย ยามสายันพลันพรากจากดวงใจ คอยแสงทองวันใหม่กลับคืนมา แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนชื่นอุรา ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญา เหมือนดังนภาไร้ทินกรโอยามเย็น จวบยามนี้เป็นเวลาสุดอาวรณ์ยามไร้ความสว่างห่างทินกร ยามรักจำจะจรจากกันไป
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนสำหรับคลิปวิดีโอที่คุณครูได้ให้นักเรียนรับชมรับฟังไปเมื่อสักครู่นะคะ ชื่อเพลงว่าอะไรคะชื่อเพลงว่าเพลงยามเย็นนั่นเองนะคะ เพลงยามเย็นมีจังหวะเป็นอย่างไรคะจังหวะสนุกสนานนั่นเองนะคะ เพลงยามเย็นมีความหมายเกี่ยวกับอะไรคะนักเรียน เพลงยามเย็นมีความหมายกล่าวถึงการที่คนรักจากไปไกลนั่นเองนะคะ มีความคิดถึงและความรู้สึกดีๆ ต่อกันแม้ยามจะต้องห่างไกลกัน โดยย้ำเตือนให้รับความเป็นจริงนะคะ และปรับตัวให้ได้กับความเปลี่ยนแปลงนั้นๆนั่นเองนะคะ โดยเปรียบเปยคนรักเป็นดังดวงอาทิตย์ที่กำลังลับจากฟ้าไปนะคะ โดยเนื้อร้องทั้งในภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เปรียบเปยและมีความหมายแทบจะเหมือนกันนั่นเองนะคะ อันนี้คือเพลงยามเย็นนะคะนักเรียน นักเรียนมาดูหลักการและวิธีการขับร้องเพลงสากลกันบ้างนะคะ เพลงสากลคืออะไรคะ เพลงสากลคือเพลงที่มีวิธีการประพันธ์เพลงแบบดนตรีตะวันตกนั่นเองนะคะ ส่วนมากมีเนื้อร้องเป็นภาษาต่างประเทศ เช่นภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่นๆ เช่นภาษาจีน ภาษาเกาหลี ซึ่งบางครั้งจะเรียกรวมๆว่าเพลงนานาชาตินั่นเองนะคะ อันนี้คือหลักการและวิธีการขับร้องเพลงสากลกันนะคะนักเรียน นักเรียนมาดูหลักการขับร้องเพลงสากลนะคะ มีอยู่ด้วยกัน 6 ข้อนะคะที่นักเรียนควรปฏิบัตินะคะ 1. เราจะต้องศึกษาเนื้อร้องทำความเข้าใจกับเนื้อหาของบทเพลง 2. เราจะต้องศึกษาทำนองเพลงให้เข้าใจประเภทของเพลง อารมณ์และความรู้สึกของเพลงนะคะ 3. ออกเสียงให้ถูกต้องตามภาษาพยัญชนะ จังหวะและทำนองของเพลง 4. แสดงสีหน้า ท่าทาง และมีอารมณ์ร่วมไปกับอารมณ์ของเพลงนะคะ 5. แบ่งวรรคตอนการหายใจให้ถูกต้องตามบทเพลง 6. ยืนด้วยท่าทางที่ถูกต้อง ตัวตรง หน้าตรง แต่ปล่อยตัวตามอะไรคะ แต่ปล่อยตัวสบายเพื่อให้ปอดและลำคอ ระบบการหายใจทำงานได้สะดวกนั่นเองนะคะ อันนี้คือหลักการขับร้องเพลงไทยสากลนะคะ มีอยู่ด้วยกัน 6 ข้อนะคะนักเรียน ต่อมานะคะนักเรียนมาดูการร้องเพลงประสานเสียงกันบ้างนะคะ การร้องเพลงประสานเสียงคืออะไรคะ การร้องเพลงประสานเสียงคือการร้องเพลงที่มีแนวทำนองมากกว่า1แนวนั่นเองนะคะ แล้วร้องไปพร้อมกัน และแบ่งผู้ร้องออกเป็นกลุ่มอย่างน้อยกี่คนคะ อย่างน้อย2กลุ่มขึ้นไปนะคะ โดยแต่ละกลุ่มมีแนวทำนองเป็นของตนเอง ซึ่งบทเพลงที่ใช้สำหรับขับร้องประสานเสียงมีหลายประเภทด้วยกันนะคะ ตั้งแต่ระดับง่ายไปจนถึงการประสานเสียงระดับยากนั่นเองนะคะ อันนี้คือการร้องประสานเสียงนั่นเองนะคะ คุณครูจะสรุปสาระสำคัญในหน่วยที่ 5 นะคะ เรื่องหลักการขับร้องนะคะ หลักการขับร้องเพลงไทย เพลงสากล และเพลงไทยสากลนะคะ จะมีหลักสำคัญอยู่ 4 หลักนะคะ คือ 1. เปล่งเสียงให้ถูกต้องชัดเจนตามเนื้อเพลงนะคะ 2. หายใจเข้าออกถูกต้องตามวรรคเพลง 3. ถ่ายทอดอารมณ์ที่สัมพันธ์กับบทเพลงนั้นๆนะคะ 4. แสดงบุคลิกท่าทางที่เหมาะสมนะคะ เพลงไทยเดิมมีเพลงอะไรบ้างคะ มีเพลงลาวเสียงเทียนนั่นเอง อัตราจังหวะ 2 ชั้นนะคะ ส่วนเพลงสากล เพลงสากลมีเพลงอะไรบ้างคะ เพลงสากลประเภทต่างๆนะคะ เพลงสากลจะมีภาษาอะไรคะ ภาษาอังกฤษหรือภาษาจีน หรือหลายภาษามารวมกันเรียกว่า เพลงนานาชาตินั่นเองนะคะ และเพลงไทยสากล คือเพลงอะไรคะที่คุณครูได้ยกตัวอย่างไป คือเพลงยามเย็นนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าหลักการขับร้องสำคัญนะคะ จะทำให้เราขับร้องได้ไพเราะมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูแอลต้องขอจบการเรียนการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะนักเรียน นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 อย่าลืมเข้ามาดูคลิปวิดีโอทำใบงานและทำแบบฝึกหัดในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้คุณครูแอลต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ